ลำดับต่อจากนี้ก็จะพามาชมธรรมชาตินะครับนะมาชมธรรมชาติ เสียงไก่ป่าดูบรรยากาศป่าๆนะครับ
ดูครับ มีดก็ไม่ได้เอามากับนะไม่ได้ว่ามีดมันก็หักเลย
นี่นะครับปีกล้วยที่เอาผ้าไปไว้ย่ำนะครับไปทำเป็นอาหารกับข้าว นะครับ พึ่งหักมาไม่ปนี่ต้องระวังนะครับนะยางมันย่อย ยางมันจะย่อยใส่ติดเสื้อจนสักไม่ออกนะครับ
มาใต้ติดเสียงไก่ด้วย
ผู้สูงอายุนะครับนะวันวันหนึ่งก็อยู่บ้าน ไปไหนมาไหนประมาณนี้นะครับนะอยู่บ้านนอกของหน้าก็ไม่จำเป็นที่ต้องแต่งตัวให้หรูหราอะไรแต่ใดนัก อยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาตินี่ในป่า มีสัตว์นะครับที่เราเคยกล่าวครั้งหนึ่งเลยว่าป่าแถวๆนี้ มีไก่ป่านะครับนะมีไก่ป่าผสมผสาน คือช่วงหนึ่งก็ตรงนี้ก็ประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ไก่ป่านะครับ ซึ่งที่นี่ก็พอดีพอเป็นเขตอนุรักษ์ แต่ถึงกับช่วงหนึ่งนั้นก็มีการที่ว่า เลี้ยงไก่แจ้เพื่อที่จะไปประกวดแข่งขัน เพราะว่าตัวไหนแต่ว่าไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องก็คือเขา ที่ทำลายแบบอื่นก็เขาเสียดายก็เลยว่ามาปล่อยนะครับ ตกลงที่นั่น ไก่เถื่อนไก่ป่านะครับนะกับไก่เจ้แต่มาปล่อยผสมเข้ากันก็เลยว่า ไม่ถึงกับ กลัวคนจนเกินไปแต่ว่ากับแม่ก้าวไกลนี่แหละครับนะยกตัวอย่างนี่ที่จะพามาชมนะครับนี่ ขยายพันธุ์มีลูกมีหลานเยอะแยะมากมายนะครับนะ มากนะครับอยู่ข้างบ้านไอ้ที่คุ้นคนก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านไอ้ที่ไม่ค่อยคุ้นคนก็ไปอยู่ในสวนยางอยู่ในสวนป่า ครับเดี๋ยวนะคลิปนี้จะพามาชมนะครับนะคลิปนี้จะพามาชม ก็มากมายนะครับนะมากมาย ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับนะจะพามาชมนะครับ นี่ตัวนี้ที่มีเสียงก็สงสัยนะว่าจะเป็นลูกอ่อนนะครับนะ เดี๋ยวจะกลับไปมองอีกทีนึงนะกลับไปชมอีกทีนึง ถ้ามีลูกอ่อนก็ลูกคงจะซุ่มแล้วนะครับ ลูกซุ่มถึงก็ ตอนที่เป็นแม่ก็ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทำเสียงเพื่อเบน ความสนใจของผู้คนหรือว่าของสัตว์อย่างอื่นที่มาก้าวใกล้นะครับนี่นะมาชมกันนะครับมาชมกันเดี๋ยวจะแล จะได้เห็นแต่ว่าเห็นไม่ชัดกับพอรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนะมาดูกันนะครับ ต้องยองตรงนี้นะครับตายาบเดี๋ยวมันจะบินซะก่อน เสียงหัวก็เรียกเจ้าของนะครับนะ มีความห่วงใยกันทั้งปีไม่ว่าแต่บุคคลหรือว่าสัตว์นะครับ <laughs> มันก็เก่งเหมือนกันนะครับนะเก่งเหมือนกันส่งเสียงก็จริงนะแต่ว่าไปหาที่นั่งที่เกาะอยู่ที่ ในที่ที่ว่าค่อนข้างจะมองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับนะมันก็เก่งเหมือนกัน วิธีพาตัวพาชีวิตนะครับ ทุกสรรพสิ่งก็รักชีวิตเหมือนกันนะครับนี่สัตว์ป่าไก่ก็เหมือนกันนะครับนะรักชีวิตตัวเองรักชีวิตลูกๆต้องหาวิธีการปั้นเผือกันได้แต่ว่าให้อยู่รอดปลอดภัยนี่ครับนะประมาณนี้ ขยับตัวแล้วนะครับขยับตัวเลย ขยับเลยทำตาจะบินนี้เลยก็ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ นี่ก็มีนะครับนี่ก็มีไอ้นี่ที่ค่อนข้างจะคุ้นคน นะครับมาอยู่ข้างๆบ้านของคนมาอยู่ในสวนยาง นี่เคี้ยอยู่ใต้ต้นโพนะครับต้นกระโพนะครับนี่ต้นกระโพที่เห็นอยู่เป็นใบโอยอานะครับนะ นี่มีลูก ไม่ค่อยจะกลัวคนเต่าดอยแต่ว่าด้วยความห่วงลูกด้วยก็เลยนี่ปกป้องลูกพาลูกเคี้ยลูกกันกินไปพลางอะไรไปพลาง นะครับนั่น ทุกชีวิตนะครับผู้เป็นแม่นะครับทุกชีวิตผู้เป็นแม่ ผู้แม่ยอมจะรักลูก เหนือกว่าสิ่งใด ผู้คนก็เหมือนนะครับนะ คุณลูกๆถ้าได้กลับมาแลกคลิปนี้นะครับให้สำนึกนะครับนะว่าแม่ รักลูกเหนือกว่าสิ่งใดนะครับนะ แม่รักลูกเหนือกว่าสิ่งใด นี่ก็น่าว่านี่เป็นไก่นะครับนะไก่ต้องปกป้องดูแลป้าไปเรียกลุกป้าไปเกี้ยป้าไปไรนะครับนะ พยายามจีต้อนโลกไปรับลี้นี้คนเดี๋ยวว่าทำตาจีก้าวไปไกลหรือว่าจะไปตาย นี่นะครับนะกำลังท้ายยกซุ่มเข้าไปไกลๆเลยแต่ว่า อยากเห็นจัดมังมาจัดมัง นี่นะครับตอนนี้ก็พานี้ไปแล้วนะครับนะนี้จาก นี่ไปอย่างนั้นก็ลีกเลี่ยไปขึ้นถนนนะครับขึ้นถนนนั่น เอาไปไกลไม่ได้ก็ยิงนี้ไปเปิดนะครับนี้ไปเรื่อยเลยครับนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ นี่ การปกป้องชีวิต นี่ซุ่มนะครับนะซุ่มเข้าไปอาจจะว่า ปลาบ้างเพราะว่าตัวรับกล้องก็ไม่ค่อยเด่นจัดแต่ใดนะครับนั่นนะจริงๆเลยก็ยกไกลนะครับนะยกไกลนะยกไกล เพราะว่าก้าวไกลไม่ได้มันตั้มตาจีบินมั่งอะไรมั่งก็เลยต้องท้ายไปแต่ไกลนะครับต้องท้ายไปแต่ไกล แบบนี้นะครับนะการปกป้อง การดูแลการเลี้ยงลูก ผู้เป็นแม่นะครับนะ จะดูแลลูกรักลูกเหนือกว่าสิ่งใดจริงๆนะครับ อยากจะวอนลูกๆนะครับนะให้มีจิตสำนึกคิดถึงพ่อแม่มั่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มหนึ่งแต่ลูกโพมั่งลูกเสือมั่งแต่ว่าเขาเรียกลูกเสือลูกเสือ ป่ากลุ่มคูงก็หากินเคี้ยวในป่ายางนะครับนี่เคี้ยวในป่ายาง ไอ้นี่ส่วนนี้คือประเภทแต่ว่าก็พอมีความคุ้นคนอยู่มั่งนะครับมีความคุ้นคนอยู่มั่ง ไม่ถึงกับกลัวคนจนเกินไปก็พอได้แลเห็น กับนี่อยู่ไกลๆกระทบนู่นไกลๆมาเล็กเดียวก็เป็นขนำก็นะครับนะขนำเป็นเทียงหน้าไม่ใช่เทียงหน้าเลย เป็นเทียงสวน <laughs> เทียงสวนเป็นน้ำในสวนยาง นะครับตรงนี้ที่มาตั้มตรงนี้มาท้ายตรงนี้นะครับมีบ้านคนหลายหลังนะครับนะมีบ้านคนหลายหลัง ซึ่งการตัด กามันกับละมันว่ามาพึ่งพาอาศัยผู้คนด้วย ไม่ถึงกับกลัวคนจนเกินไปถ้าไปอยู่ที่อื่นนั้นอันตรายนะครับนะบางคนก็ นะครับไม่มีความเมตตาปราณีก็เอาไปทำ เหยื่อเดียว <laughs> ไปทำเหยื่อนะครับนะกับพูดไปก็ไม่ดีนะครับนะอย่าไปพูดถึงนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีต่างคนต่างจิตต่างคนต่างใจ ใครจะคิดปั้นเปลือกระจังมันได้แต่เราเป็นผู้ดูแลก็ ไม่ใช่ว่าดูแลนะครับนะแต่เราก็กว้าวจะแก่นี่ก็ บอกใครฟันไปฟันมากก็อย่าแต่ยังแก่นะครับนะอย่าแต่ยังแก่ได้ไม่ได้ไหวลูกหลานได้เล่ ถ้าเราไม่ทำลายนะครับนะมันจะได้เลือไว้จะได้เลือไว้เล่ต่อไปในภายภาคหน้าเด็กๆได้เห็น เชิงเป็นเชิงอนุรักษ์นะครับนะเชิงอนุรักษ์ นะครับเนี่ยก็เดินไปเดินมา ก็ได้เห็นอันนี้ความกลัวนะครับเล่นไปจากควายนู้นแล้วนะครับนี่อันนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะ กลัวคนนะครับนะวิ่งหนีไปเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันพอตัวนู้นไปก็ตัวนี้ก็ตามไปกับตามไปเลย นะครับนั่นนะครับ เนี่ยไปหาเตสุมเตลบนะครับเนี่ยก็เรียกหาเตสุมเตลบเลย หากินเยี่ยวทำในโซนป่า นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนะอันนี้คลิปนี้ก็พามาเที่ยวชมเรื่องบรรยากาศ นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม